สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทม หกห้า รอบที่หนึ่ง
ศูนย์สำรวจความคิดเห็น นิด้าโพล เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทม หกห้า รอบที่หนึ่ง ทำการสำรวจระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพมหานคร จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง หน่วยตัวอย่างเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนว่า หากวันนี้เป็นวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม ประชาชนในกลุ่มตัวอย่างจะเลือกใคร พบว่า อันดับหนึ่ง ร้อยละ สามสิบแปดจุดแปดสี่ ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ในนามอิสระ เพราะเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีวิสัยทัศน์ ตั้งใจทำงาน และลงพื้นที่รับฟังปัญหาของประชาชน อันดับสอง ร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้าแปด ยังไม่ตัดสินใจ อันดับสาม ร้อยละ สิบจุดศูนย์หก พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ในนามอิสระ เพราะมีประสบการณ์ บริหารงานเก่ง และสามารถสานต่องานได้อย่างต่อเนื่อง อันดับสี่ ร้อยละ หกจุดแปดสาม ดอกเตอร์สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ พรรคประชาธิปัตย์ เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ มีแนวคิดใหม่ๆ และสามารถพัฒนาให้กรุงเทพมีความเจริญก้าวหน้า เทียบเท่าต่างชาติได้ อันดับห้า ร้อยละ หกจุดศูนย์สอง ดอกเตอร์วิโรจน์ ลักขณาอดิศร พรรคก้าวไกล เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ มีอุดมการณ์ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน อันดับหก ร้อยละ สองจุดเก้าสี่ ไปลงคะแนน แต่ไม่เลือกใคร อันดับเจ็ด ร้อยละ สองจุดสองแปด นายสกลที ภัททิยกุล ในนามอิสระ เพราะมีประสบการณ์ในการบริหารงาน และช่วยเหลือประชาชนในกรุงเทพอย่างต่อเนื่อง อันดับแปด ร้อยละ สองจุดศูนย์หก จะไม่ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งอันดับเก้า ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าแปด นางสาวรัศนาโตสิตกูล ในนามอิสระ เพราะเป็นคนซื่อสัตย์ ทำงานดี มีผลงาน และเป็นคนมีวิสัยทัศน์ และอันดับสิบ ร้อยละ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ระบุว่าเป็นนาวาตรีสิทธาธิวารี พรรคไทยสร้างไทย เพราะชื่นชอบนโยบาย และเชื่อมั่นในพรรคไทยสร้างไทย และร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสี่ ระบุว่าอื่นๆ ได้แก่ พันโทหญิงทิฏฐา รังสิตพล มานิตกุล ในนามอิสระ นางสาววัชรีวรรณศรี ในนามอิสระ นายวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะ ในนามอิสระ ดอกเตอร์สุประชัยตันติคม ในนามอิสระ ดอกเตอร์ประยูรคองยศ ในนามอิสระ นายประภัสบรรจงสิริเจริญ ในนามอิสระ และดอกเตอร์ภูมิพัฒน์ อัศวภูพิน ในนามอิสระ
ศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมในครั้งนี้ คงต้องมาดูกันว่าผู้สมัครอิสระหรือผู้แทนจากพรรคใดที่จะเอาชนะใจคนกรุงเทพได้ และที่สำคัญ กลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงคะแนนได้หรือไม่ คงต้องติดตามความเคลื่อนไหวของผู้สมัครกันต่อไป ร่วมเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งผู้ว่ากทม โดยสามารถติดตามผลการสำรวจของ นิด้าโพล ซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของ นิด้าโพล